โอเคครับ ในคลิปนี้นะครับ ผมจะมาพูดเกี่ยวกับเรื่องของวิวัฒนาการของ Odoo นะครับ แล้วก็เวอร์ชันของ Odoo ที่เรากำลังใช้อยู่ คือ Odoo เนี่ยมันมีเวอร์ชันใหม่มาทุกๆปี ย้ำว่าทุกๆปีนะครับ ซึ่งในคลิปที่ผมกำลังอ่านเนี่ยจะเป็น Odoo เวอร์ชัน14 ซึ่งเราเช็คเวอร์ชันนี้ได้ไงนะครับ ก็เบื้องต้นก่อนนะครับ เราก็จะมาที่ตรง setting นะครับก็คือตั้งค่า แล้วก็ทำการ scroll มาที่ด้านล่างสุดครับ มันจะมีตรงนี้ครับที่เป็นเวอร์ชันนะครับ แล้วก็ revision ถ้าที่เวอร์ชันแล้วก็ edition ด้วย อันนี้คือ Odoo 14 นะครับ คุณจะเจอคำว่า Enterprise หมายความว่าเป็น Edition ก็คือเป็นแบบ Enterprise นะครับ ซึ่ง Odoo จะมี 2 แบบ แบบที่เป็น Community คือเราลงเองนะครับ เป็น Open Source ผมจะลองให้ดูแล้วกัน ผมก็จะมี erp.podpod.co นี่คือจะเป็นระบบ Odoo ของทาง POSPOS เรานะครับ ผมก็จะมาที่ Setting อันนี้คือจะเป็นแบบที่เป็น Community นะครับ จะเป็นคำว่า Community โอเคไหมครับ ซึ่ง Community เนี่ยก็เป็นของฟรีพูดง่ายๆนะครับ มันจะมีความสามารถที่น้อยกว่า แต่มันก็ยืดหยุ่นที่เราจะสามารถเขียนโปรแกรมนะครับ จ้างนักพัฒนามาพัฒนาให้มันตอบโจทย์กับงานเรามากขึ้น ซึ่งแน่นอนเดี๋ยวเราค่อยมาลงรายละเอียดตรงนี้กัน คราวนี้ประเด็นก็คืออย่างนี้ครับ คือเวลาผมสอนเนี่ย บางทีเมนูเนี่ยมันอาจจะไม่เหมือนกับที่ พวกเราเนี่ยกำลังเปิดอยู่ตอนนี้ ตอนนี้เนี่ย Odoo 15กำลังจะมาละพูดง่ายๆคือ มันมีการเปลี่ยนแปลงทุกๆปี มันก็จะเปลี่ยนแปลง นี่นิดนี่หน่อยนะครับ ซึ่งถ้าเกิดเมนูไม่ตรงกันเนี่ยอาจจะลอง search จาก Google ดูครับ มันอาจจะมีการย้ายเมนู ส่วนมากมันจะเป็นการเขาเรียกย้ายเมนู แต่ว่ามันจะไม่ค่อยมีการยกเลิกหรอก มันจะเปลี่ยนชงเปลี่ยนชื่อมากกว่านะครับ อันนี้ก็ลองเช็คก่อนแล้วกันว่า Odoo เราเนี่ยเป็นเวอร์ชันอะไร 15 จะมาเดือนตุลานะครับ ก็นี่ผมพามาดูเลย แล้วก็เข้าเว็บไซต์ odoo.com เดี๋ยวมันจะมีเลยว่าเนี่ย มันจะมีนี่อ่ะเขาเรียก Odoo เป็นงาน Odoo Experience ก็จะจัดประมาณช่วงเดือนตุลานะครับ วันที่ 6 ก็จะเป็น Odoo เวอร์ชัน15 อันนี้ก็ อัปเดตให้ฟังแล้วกันนะครับ เอาละในเบื้องต้นก่อนนะครับ อันนี้ก็คลิปนี้คงเท่านี้ก่อนแล้วกัน เพื่อให้เราสามารถเช็คเวอร์ชันอะไรเป็นนะครับ โอเคครับ